ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก บางกอกกล๊าส เอฟซี พบ ชัยนาท เอฟซี
โกนี้ครับเราพาทุกท่านมาที่สนามลีโอสเตเดียมครับเป็นเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลสำหรับเจ้าบ้านบางกอกกล๊าส FC ครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นเนี่ยคุณประวินพิรมภักดีครับมีมอบเงินให้กับทางด้านนฤทวีกุลครับหลังจากที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครพนมประสบเหตุไฟไหม้นะครับ เกมนี้เนี่ยทางด้าน BG ของเราต้อนรับการเยือนของชัยนาทครับ อำนาจแก้วเขียวก็เดินนำลูกทีมลงสนามสำหรับเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลในเกมนี้ครับ ก่อนเกมก็มี การยืน เคารพ เพลงสรรเสริญพระบารมีครับ ทางด้านโค้ชแท็กอาตพลปุษภาคมครับก็มีการ rotation ตั้งแต่หลายต่อหลายคนในเกมนี้ครับกฤษณะกันกินภูริทัศน์จาริกนนท์รวมไปถึงปีเตอร์แลงครับเกมนี้กลับมาลงสนามเป็น11คนแรกของทีมอีกครั้งครับ ส่วนทางด้านชัยนาทก็มีศิษย์เก่าของทางด้าน BG หลายต่อหลายคนครับนพพลปิตฝ่ายคนนี้ก็อีกหนึ่งคนครับที่เป็นศิษย์เก่าของ BG
90 นาทีเนาะนะครับนะเราต้องการตอบแทนแฟนบอลในวันนี้ด้วยเนาะนะครับ
นะ แมตช์สุดท้ายปีนี้ให้เต็มที่เต็มที่ให้สมกับแฟนบอลมานั่งดูเราเว้ยไม่หยุดนะนะ
ก่อนเริ่มเกมก็มีการกระตุ้นกันเหมือนเช่นเคยครับสำหรับคุณสุภสินลีลาลิศครับรองประธานสโมสรรวมไปถึงโค้ชแท็กอัตพลบุษบาคมครับ เริ่มเกมเนี่ย BG บุกจากขวาไปซ้ายครับ และจังหวะนี้สุวเสกไก่แก้ว ได้ผ่านบอลมาทางด้านกลับขวาแล้วให้วสันต์นมเสนได้ลองยิงจังหวะนี้ครับติดซีออนพาวเวอร์ออกหลังครับจังหวะนี้ ได้ลุ้นครั้งแรกของเกมครับ เจ้าปิงวสันต์ครับ จังหวะต่อเนื่องเลยครับจังหวะเต็มมือของปิยชาติและโกรันซูบาร่าได้โขกลูกนี้ครับ ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ วันนี้นี่ซูบาร่าต้องบอกว่ายืนเป็นปราการหลัง3ตัวคู่กับทางด้านประวินวัฒน์รวมไปถึงอำนาจแก้วเขียวนะครับ จังหวะบุกของทางด้านบาวกลาสอีกครั้งครับธีรเทพไหลมาให้กับชาตรีสลัดหลุดมาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ ยังไม่เข้ากรอบครับ เจ้าเวหาครับชาตรีฉิมทะเลได้ comeback กลับมาลงเล่นเป็น11คนแรกอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะเกมรุกต้องบอกว่าบางกอกกลาสเนี่ยได้บุกอย่างต่อเนื่องเลยครับจังหวะนี้ธีรเทพพาบอลหนีโจแต่เคือนได้ก่อนจะเปิดมาที่หน้าประตูแล้วให้สุภเสกตวัดลูกนี้ครับ ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ ปูพรมบุกตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับสำหรับเจ้าบ้านบางกอกกลาส จังหวะบุกอีกครั้งครับจังหวะนี้เป็นทางด้านประวินวัฒน์เปิดด้วยซ้ายเข้ามาแล้วให้ทางด้านชาตรีโขกลูกนี้กฤษกรปัดไปชนคานครับเกือบไปแล้วครับ โอ้โหบางกอกกลาสเกือบขึ้นนำครับจังหวะโมงของทางด้านชาตรีจิมทะเล น่าเสียดายครับ มาได้ลุ้นจากจังหวะฟรีคิกอีกครั้งครับสุภเสกป่าลูกนี้ก็ยังติดทางด้านกฤษกรเกิดผลครับปัดพ้นเสาแรกไว้ได้ โอ้โหบุกมาเป็นชุดเลยครับสำหรับบางกอกกลาส ยังมีลุ้นนะครับสำหรับการทำอันดับในลีกให้ดีที่สุดสำหรับทางด้านบางกอกกลาส จังหวะเบิ้ลยาวขึ้นมาลูกนี้ครับบอลอยู่ที่ธีรเทพพลิกหนึ่งจังหวะก่อนจะไหลมาให้กับชาตรีจังหวะนี้จับบอลไม่ดีครับบอล ลึกไปถึงผู้รักษาประตูของชัยนาท บอลบุกของชัยนาทบ้างครับนพพลเรือไฟหลุดไปถึง สู่เส้นหลังแล้วเปิดมาจังหวะนี้ภูวสุวรรณชาติไอ้โขก หากเสาสองออกไปครับเจ้าดัมมี่ บอลบุกของบอลกลาสครั้งหนึ่ง และจังหวะนี้เป็นทางด้านสุภเสกยิงไกลครับก็ยังตรงตัวทางด้านกฤษกรเกิดผลครับ ขออภัยนะครับเป็นทางด้านธีรเทพครับจังหวะเมื่อสักครู่ จังหวะลุยของสุภเสกครั้งสุภเสกยิงไกลจังหวะนี้รับกระชอกมาแล้วชาตรีพยายามสามลูกนี้ พยายามสามดาบสองครับแต่เจ้าตัวนี่ จิ้มบอลออกหลังเลยครับจังหวะซ้ำของทางด้านชาตรีฉิมทะเลยังไม่เป็นประตูนะครับ ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงก็พยายามจะทำประตูครับจังหวะหลุดมาของทางด้าน ชัยนาทบ้าง เป็นทางด้านภูวดลครับ ยิงจังหวะนี้ไปติดทางด้านกฤษณะนะครับ จังหวะฟรีคิกของบางกลาสเล่นสั้นจังหวะนี้ธีรเทพพลิกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงแม่ชนคานครับ เกือบไปแล้วครับ โอ้โหบางกอกกลาสบุกอย่างหนักครับแต่เสากับคานนี้ต้องบอกว่า ช่วยชีวิตของทางด้านชัยนาทไว้ได้หลายต่อหลายครั้งครับ และจังหวะบุกลูกนี้เกือบไปครับ บอลยาวจากแดนหลังเลยครับเป็นทางด้านสุรเชษฐ์งามทิพย์ครับ ได้หลุดขึ้นมาจิ้มลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ จบ 45 นาทีแรกครับยังไม่มีทีมใดทำประตูกันได้ครับเสมอกันอยู่ที่ 0-0 ครับ ครึ่งเวลาหลังครับบางกอกกลาส บุกจากซ้ายไปขวาบ้างจังหวะทะลุช่องลูกนี้ชาตรีตวัดยิง ได้ลุ้นตั้งแต่ช่วงต้นครึ่งหลังเลยครับชาตรีฉิมทะเลก็ยังปั่นป่วนแนวรับของชัยนาทได้ตลอดเวลาครับสำหรับเจ้าหนุ่มชาตรี บอลยากของชัยนาทบ้างจังหวะนี้ดัมมี่พิงแล้วเป็นสุมัญญาครับได้หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษสุมัญญายิงลูกนี้โอ้โห ต้องบอกว่าทิ้งโอกาสทองไปเลยครับสุมัญญาปุริสาย ได้หลุดเข้าไปดวลตัวต่อตัวกับกฤษณะแล้วครับแต่ยิงไม่เข้ากรอบจังหวะบุกอีกครั้งของชัยนาทครับบุกขึ้นมาจังหวะนี้ก็ยังเป็นปีเตอร์แลงครับ โขกทิ้งช่วยทีมในจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับ บอลบุกของ BG บ้างจังหวะนี้ที่เบียชาติให้กับชาตรีชาตรีพลิกยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับ สวยงามเหลือเกินครับชาตรีฉิมทะเล นี่ครับโอ้โหต้องบอกว่าถ้าดีใจนี่ต้องนัดกับลีซอมาก่อนครับแต่ไปดีใจกับปิยชาตินะครับ จังหวะรับบอลจากปิยชาติแล้วก็พลิกยิงเลยครับบอลพุ่งเสียบเสาสองเข้าไปครับ สุดปัญญาที่กฤษกรเกิดผลจะป้องกันครับและนี่ครับวิ่งมาดีใจนี่ ลีซอได้ยืนดูเพื่อร่วมทีมใช้ท่าตัวเองดีใจนะครับ1-0ครับบางกอกกล๊าส FC ขึ้นนำชัยนาทไปแล้วครับ ดูภาพช้าอีกทีครับจังหวะที่ปิยชาติจ่ายให้มาชาตรีพลิกนิดเดียวครับ แล้วก็ตวัดยิงด้วยขวาเลยครับ บอลพุ่งนี่เสียบ มุมเสาสองเข้าไปเลยครับ1-0ครับชาตรีฉิมทะเล หลังจากนั้นเนี่ยเป็นทางด้านชัยนาทพยายามจะบุกครับและจังหวะยิงไกลของสุมัญญาก็ยังตรงตัวกฤษณะกลันกินครับ วันนี้ได้รับโอกาสให้ลงสนามเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับก็ยังไม่พลาดครับจังหวะหลุดขึ้นมาของทางด้านชัยนาทแล้วเปิดมาจังหวะนี้หลุดมาถึงสุมัญญาสุมัญญายิงลูกนี้ก็ยังติดกฤษณะครับโอ้โห ยังตามตีเสมอไม่ได้ครับชัยนาท บอลบุกอยู่ที่รัชพลเอาโนแทงลูกนี้ทะลุช่องแล้วเป็นทางด้านภูวดลหลุดมาภูวดลยิงลูกนี้ตีเสมอเลยครับ1-1ครับ ภูวดลสุวรรณชาติครับ ตีเสมอให้ชัยนาทเป็น1-1ครับ กองหน้ามากประสบการณ์คนนี้ครับโอ้โห ดีใจกันทันทีครับสำหรับกองเชียร์นกใหญ่พิฆาตผู้มาเยือนด้วยจังหวะจ่ายของรัชพลครับ และภูวดลสปีดไปเอาบอลแล้ว ยิงสวนทางทางด้านกฤษณะเข้าไปเลยครับ1-1แล้วครับตอนนี้สกอร์กลับมาเท่ากันแล้วเกมก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่แล้วครับสำหรับทั้งสองทีม BG ยังเป็นฝ่ายที่ได้ลุ้นครับจากลูกฟรีคิกของทางด้านปิยชาติบอลลูกนี้ก็ยังเป็นอำนาจแก้วเขียวครับไปยังพุ่มหมูในเสาแรกแต่บอลก็ ไม่เข้ากรอบครับ จังหวะบุกของชัยนาทจังหวะนี้มาไซโตะโนโตะตวัดกลับมา บอลมาถึงทางด้านสุมัญญาสุมัญญายิงก็ยังข้ามคานไหมครับ และลูกนี้เจ้าตัวเจ็บเองด้วยนะครับสุมัญญา บอลบุกของทางด้านชัยนาทครับ สุรเชษฐ์แทงให้มาจังหวะนี้เป็นกฤษณะครับต้องชมเลยครับ ออกมาอ่านเกมแล้วตัดบอลจังหวะนี้ไว้ได้ดีครับ บอลบุกของบางกอกกล๊าสครับ อยู่ที่ทางด้านซารุตะเปิดกลับเข้ามาพยายามสอดเข้ามายิงครับทางด้าน สุภเสกและจังหวะนี้ครับเป็นโกรันเยโควิดครับโอ้โห เทคตัวโหม่งได้สูงกว่าทางด้านกฤษกรเกิดผลนะครับ บอลบุกอีกครั้งหนึ่งของบางกอกกล๊าส บอลอยู่ที่ธีรเทพตวัดมาชาตรีหลุดเข้าไปในเขตโทษแล้วตวัดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-1เลยครับโอ้โห ชาตรีสินทะเลครับเป็นช่วงทดเวลาเจ็บแล้วด้วยครับ ต้องดูภาพช้าจังหวะนี้ครับไปฉลับผู้เล่นของทางด้านชัยนาทด้วยหรือเปล่าครับเพราะว่าทางด้านกฤษกรนี่ต้องบอกว่ายืนขาตายครับปล่อยบอลเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับดูภาพช้าธีรเทพส่งมาแล้วก็ยิงลูกนี้ไปฉลับทางด้านโจแต่คืนครับ กองหลังของทางด้านชัยนาทครับเปลี่ยนทางเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับ นี่ครับนี่เจ้าตัว โอ้โหต้องบอกว่ามีใช้หวีคู่นะครับ ท่าดีใจ ดูภาพช้าครับจังหวะตวัดยิงลูกนี้ครับไปฉลับโจแต่คืนนะครับแล้วก็เปลี่ยนทางเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับ2-1ครับบางกอกกล๊าส FC ขึ้นนำทางด้านชัยนาทไปแล้วครับ แล้วก็เป็น2ประตูของทางด้านชาตรีฉิมทะเลครับในวันนี้ กลับมาลงสนามแล้วก็ไม่ทำให้แฟนบอลเดอะแรบบิทนี่ต้องผิดหวังครับสำหรับเจ้าหนุ่มชาตรี หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มครับหมดเวลา 90 นาทีเป็นบางกอกกล๊าส FC ที่เอาชนะชัยนาท FC ไปได้2-1 ครับ
พวกเราก็จะสู้ไปด้วยกันครับกับบางกอกกล๊าส FC
ครับก็วันนี้ครึ่งแรกเรามีโอกาส ที่จะได้ประตูหลายครั้งนะครับผม ว่าจะเป็นแต่เรื่องความเฉียบคมเรายังไม่แน่นอนตรงนี้นะครับครึ่งหลังเนี่ยจากตรงกลางไปข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างจะ ประสิทธิภาพค่อนข้างยังไม่ค่อยดีนะครับผมก็ต้องปรับปรุงในเรื่องของการเข้าทำวันนี้เรามีโอกาสค่อนข้างเยอะทั้งการเข้าทำ ขาดประสิทธิภาพไปนะครับผมก็หวังว่า วันที่ 10 ในเรื่องเกมรุกที่หลากหลายคงจะกลับเข้ามาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งของสำหรับ BG ครับ ก็วันนี้เราพักผู้เล่นหลายคนด้วยนะครับผู้เล่นที่ยังไม่สมบูรณ์ตรงนี้นะครับเราต้องการ ผู้เล่นที่สมบูรณ์ในการ FA ครับเราก็กลัวผู้เล่นที่จะมีการบาดเจ็บซ้ำเติมไม่ว่าจะเป็นฟาเวียนนะครับแล้วก็ เรนโดที่มีโทษแบนตรงนี้นะครับผมเรายังไม่กล้าใช้ตรงนี้นะครับแล้วก็มี มิงที่มีการบาดเจ็บ วันนี้เราเปลี่ยนหลายคนนะครับ แต่เราต้องการความสมบูรณ์ที่จะเล่นในวันที่ 10 ครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับถึงแม้ว่ามันจะจบด้วยสกอร์ค่อนข้างจะ 2-1 อย่างนี้ เราคิดว่าวันที่ 10 เนี่ยเราจะสร้างความมั่นใจให้กับกองเชียร์นะครับในวันที่ 10 อีกครั้งนึงนะครับในการตอบแทนแฟนบอลด้วยการคว้าแชมป์ FA คัพมาให้ได้
สุดใจ BGFC เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย เราจะไปให้ถึงที่หมายปลายทางจะอยู่จะคอยฉลองวันนี้ด้วยกัน